นั่งสมาธิจนเกิดนิมิตคือฝึกมาถูกทางไหมครับ
มันก็ถูกทางแหละ แต่อย่าไปใส่ใจในนิมิต อย่าไปเชื่อนิมิต ส่วนใหญ่นี่คนหลงเพราะเชื่อนิมิต คนวิปลาสเพราะเชื่อนิมิตไง นิมิตนี้ทำให้คนบ้าได้นะ ไม่บ้าก็สึก ส่วนใหญ่เนี่ยบ้าแล้วก่อนสึกนะก็คือบ้าก่อนแหละ บ้าสั่งลาแล้วทีนี้ก็สึกไง มันก็สร้างกรรมนะ บอกว่าไม่ด้วยความไม่รู้เนาะ มันมันก็บาปนะ เพราะคนไม่มีสตินะมันถึงวิปลาส ถ้ามันมีสติมันจะวิปลาสไหม อ่าไม่วิปลาสหรอก ในพุทธประวัตินี่ไม่มีนะ พระพุทธองค์เป็นแบบนั้นนะ แต่ไอ้พวกกิเลสนะปัญญาทึบอ่ะ มันไปเชื่อมารเนี่ยมันก็เป็นประมาณนั้น นั่นแหละถ้าไปเชื่อนิมิตก็เชื่อมารเนี่ย มันแค่มันสับขาหลอกแค่เอารูปนู่นนี่นั่นมาให้ดูอ่ะ คือหลงไหลว่าตัวสำคัญว่าตัวเองมีความสามารถเนี่ย มีญาณอย่างรู้ แล้วก็โหไหลยาวเลยไง อันนั้นอย่าไปเชื่อนะนิมิตนะเราไม่ได้ฝึกเอานิมิตนะ เราฝึกเอาสติ เพราะว่าสตินี้จะพาออกจากทุกข์ได้ไง ที่เราหลงอยู่ก็มีสตินี่เนี่ยสติตัวนำพาที่ออกจากทุกข์ได้ ก็อาศัยสติปัญญานะ มันไม่ใช่ว่าอาศัยนิมิตนะ ที่มันจะเกิดขึ้นก็เห็นว่ามันเกิด มันเกิดจริง มันมีจริง แต่ไม่ใช่เรื่องจริง เราอย่าไปเชื่อมันนะ